ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวหลีของเรานะคะ <laughs> ครัวหลีทุกคน สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนนะ มื้อนี้เฮาสิมาเข้าครัว แต่ว่าสอนสิมาเป็นผู้ซอยหน่อยหนึ่งซื่อๆ บ่ได้เป็นคนเฮ็ดเนาะ นางเอกของมื้อนี้ก็อาจสิเป็นอีแม่เนาะ นางเอกของคลิปนี้นะ เพราะอีแม่สิเป็นคนเฮ็ดเอง แต่ว่าตอนนี้เฮาสิต้ม อันนี้ต้มหัวปลาจ้ะ สอนสิมาปรุงซื่อๆ ใส่แป้งนัวลงไป คิดว่าคือสิแซ่บเลย มาปรุงถ่า มื้อนี้เฮาเสนอเมนูจ้ำปลาเนาะทุกคน พอดีว่าเอื้อร้อยลาวเอาปลามาให้ มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ลาวว่า แม่นบ่แม่ เพราะว่าตอนนั้นสอนมาส่งอีแม่เฒ่า
เค็ม
ก็จะให้มันคำมาเก็บอันไปเถอะ
แม่นบ่
ละบ่าวเฮ็ด แล้วมาเก็บอยู่บ้าน ละบ่าวไปเก็บผักต้นไม้
<laughs> มื้อนี้เฮาสิเสนอเมนูจ้ำปลาเนาะ จ้ำปลากระซัง จังใดก็ขอบคุณมากๆ นะคะเนาะ ขอบคุณคนที่ซื้อให้นะคะ ได้อาหารแลงแล้ว ทำอิดว่าสิพากันแกงปลาค่อเด้พี่น้อง มื้อนี้ปลาค่อที่สอนยามหลีมามื้อเช้านี่เนาะ บังเอิญเอื้อร้อยเอาปลามาให้ก็เลยลาบปลา จ้ำปลา เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปเฮ็ดแจ่วขี้ปลาให้เบิ่งเนาะทุกคนนะ ก็อยากฮู้ว่ามันเฮ็ดจังใด อันนี้คือขี้ปลาดิบๆ ทุกคน ทันได้เฮ็ดหยังเนาะ เฮาต้องถ่าเอาน้ำส้มที่เฮาคั้นปลานะ เอามาใส่ในนี้เนาะ แล้วก็ไปค้างใส่ไฟให้มันสุก แล้วเฮาก็ปรุง เดี๋ยวถ่าเบิ่งเด้อ เพราะว่าแต่ก่อนนะมีคนขอสูตรนำสาววันเนาะ ขอสูตรแจ่วปลา แต่แบบว่าเฮาบอกกับให้เฮาเฮ็ดให้เบิ่งนะ มันก็สิเข้าใจง่ายกว่ากันเนาะ ตอนเวลาสอนพิมพ์น่ะ ย้านทุกคนบ่เข้าใจ เพราะว่าบางคำที่เขียนเป็นภาษาไทยสอนเขียนบ่ได้เอง อันนี้ผักบัวเก็บมาแต่สวนนะจ๊ะ ปาดโถ ใส่ลงไปหอมๆ ต้มมันสิได้บ่คาวเนาะ ในนี่นะใส่หัวข่าหัวสิงไคไปแล้วทุกคนนี่ ต้มกระดูกปลา หัวปลาหางปลา อันนี้มันเน่าทิ่มค่ะ เดี๋ยวหาแม่สอนไปคั่นปลามาก่อน ส้มมื้อนี้เราใส่ส้มมดแดง ส้มธรรมชาติเนาะ บางคนก็สิมักส้มมดแดง ส้มมะกอก ส้มมะนาว มันก็แล้วแต่ช่วงมันหน้ามันเนาะทุกคน ถ้าเป็นหน้าแล้งจะใส่ส้มมะกอก ก็จะแซ่บหอมไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ถ้าแบบอีกคนหนึ่งก็สิมักเป็นมะนาวเนาะ ถ้าธรรมชาติบ้านเฮาแท้ๆ ก็ใส่เป็นมดแดงจ้ะ มื้อนี้สงสัยแต่ละเถียงก็สิเป็นเมนูเดียวกันเบิด น้าบ่าวก็สิจ้ำปลาคือกัน
มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อปลาอันมาเลี้ยง
ขอบคุณนะมากๆ นะคะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
ขอให้เฮงๆ รวยๆ นะคะ ขอให้ชีวิตมีแต่แนวดีๆ เด้อเนาะ
เบิ่งแน่น่ะ ไปทำพระมา
สุขกายสบายใจ
ว่าสิบอกให้ซื้อเลข
มดแดงในคอ นี่ทุกคน ก็เอาน้ำส้มเฮาที่เฮาคั้นปลานะเนาะนี่ เอามาใส่ในนี่ มาใส่ในขี้ปลา
แล้วก็ไปอู
นี่
นี่แหละ คั้นไปมาเลย คั้นหายโชค
หลังจากนั้นเฮาก็เอามาค้างใส่ไฟให้มันสุกเนาะ เอามาอู
บ่ได้กินดี
หลังจากที่มันสุกแล้วเฮาก็จั่งเอามาปรุงรสชาติเนาะ บัดทีนี้ นี่เอามาปรุงรส อันนี้พอแล้วจ้ะ
สุกแล้วแห้งแล้ว
หลังจากนั้นเฮาก็นำมาปรุงรสได้เลยเนาะทุกคน
ตัวนี้คือบ่ลงแน่เลย
ก็ใส่แป้งนัวลงไปเนาะ แล้วก็ข้าวคั่วจ้า นี่ มักหลายใส่หลายเนาะ พอบ่แม่
พอ พริกบ่เผ็ด อ่ะ ใส่
หลังจากนั้นเฮาก็ใส่หมากเผ็ดป่นลงไปเนาะทุกคน พริกผงนะแม่ พอไหม
พอ พอ เห็นว่าแล้วเนาะ
แล้วก็คนเลคนเลจังซี่ทุกคน นี่ดู มันก็เป็นหน้าตาออกมาแบบนี้เลย ใส่น้ำปลาหรือปลาแดกแม่ก่อนสิอูนะ
ใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดกปรุงก็ได้พี่น้อง
ใส่ปลาแดกปรุง
หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่หอมลงไปเนาะ
ใส่เบิ่งหัวลง
ก็ใส่หอมลงไปพี่น้อง ประเภทหอมนี่ ผู้ใดมักหอมบั่วเนาะ หรือว่าหอมป้อม หอมอิหยังก็ได้ ตามเจ้าของมัก ใส่ตามใจเลยจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิใส่ส่ำที่เฮามีเนาะ เฮาก็คือใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปค่ะ บ้านสวรรค์เอิ้นผักหอมเปเนาะ
หอมแพรวลงไปอีก
แล้วก็ใส่ผักแพวนี่
ผักหอมน้อยก็กำลังออกหว่านอยู่ทุ่ง
หว่านไกล บ่อนเก็บขนาดขี้กะ
มันหว่านยากเลย มันคั่วยากยามนี่ ต้องเอาจอกไปกั้งให้มัน
หลังจากนั้นแจ่วปลาเฮาก็เป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้อง สามารถห่อคุยได้เลยเนาะ
แจ่วข้นๆ
อันนี้สุก อันนี้ดิบ นี่ เป็นอันเสร็จสิ้นจ้ะ ต้มหัวปลาเนาะ แล้วก็จ้ำเนื้อปลา กินกับผักจ้ะทุกคน ฮ้อนเด้อแม่
สดเข้าไป
เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เด้ทุกคน อันนี้คือแล้วแล้วเนาะ อันนี้เด้แจ่ว เอาคุยมึงดูพอคำหนึ่ง
มันจะเค็มหรอ เค็ม เอาเค็มๆ มาหน่อย
อีแม่เฮ็ด เดี๋ยวสิคุยให้เบิ่งทุกคน นี่ ผักก็ใส่แบบนี้เลยเนาะ
มันจะเค็ม แต่ว่ามันเค็มนะ
นี่ห่อปลานะจ๊ะ แล้วก็มาคุย ตุ้ย
ຕັກເປັນຕາຢາກ ຕັກໃຫ້ເປັນ ຕັກ ເພິ່ນເຂົາເຮັດໃຫ້ກິນ.
ແຊບບໍ່? ເສຍດາຍຈະແຈ່ວເຄັມ ເອົານ້ຳຕົ້ມລົງອີກແທ້. ອັນນີ້ຄືອາຫານແລງນະທຸກຄົນ ເສຍເຮົາດູ ແຕ່ຊຸມເຮົາກິນສຸກ.
ເອົາຕົ້ມຟ້າທະລາຍໂຈນມາໃສ່ ກໍຈະຂົມ.
ນີ້
ຊຸດນ້ຳຫອມກ່ອນ.
ຖືກໃຈນະຄະ ຄັນເຄັມ ອັນນີ້ຮ້ອງຈາກອຳມາລາ. ມື້ນີ້ລາວບໍ່ຢູ່ ລາວໄປເຜົາແມ່ຈຽບ.
ເປັນຫຍັງ?
ສະບາຍດີ.
ແມ່ຈຽບໃສ່ສະໂລມ.
ອໍ
ໄມ່ສະບາຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເມືອເຮືອນລະເພິ່ນບໍ່ສຳບາຍເນາະ ອຳມາລາເລີຍໄປສ່ອງເບິ່ງວ່າຊິພາໄປຫາໝໍ ແຕ່ລາວບໍ່ໄດ້ໄປ ລາວເຂົ້າສະໂລມໃສ່ນ້ຳເກືອຢູ່ບ້ານ.
ຄົນເຖົ້າຄົນແກ່ຢູ່ຊັ້ນແຫຼະ.
ກໍອາດຊິເມື່ອຍນີ້ແຫຼະ ລາວເມື່ອຍລາວໝ້ອຍແລ້ວວ່າ.
ນີ້ເຂົາເປັນຫຼາຍໆເລີຍແນວນີ້ ເປັນເບິດວັນເບິດແນວ.
ເຊົາເລີຍ ມີແຮງເລີຍ.
ອີແມ່ໄຄແນ່ລະບໍ່?
ໄປຊຸລົດນ້ຳມາລະບໍ່ແວ່ນເນາະ.
ມື້ນີ້ອີແມ່ອີພໍ່ໄປວັດເນາະ.
ໃຫ້ໂຊກມາກໍບໍ່ຊື້ ໂອ້ຍ.
ເນາະບໍ່?
ມັນຈະບອກວ່າລືມເຂົາ.
ແຫ່ງຢູ່ນະຮະ ລົງໄປໃນຖ້ຳ.
ໃຊ້ບ່ວງນະ.
เห็นไหม นี่ก็คิวเราแล้วค่ะทุกคน ອັນນີ້ໃບກະໂດນພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ຕົວມັນອ່ອນ.
ອັນນີ້ອ່ອນ.
ໂອເຄ.
ສະຫວັນໃສ່ໃບກອກເນາະ ອັນນີ້ຄືຜັກກອກ ໃຜຮູ້ຈັກບໍ່? ໃບໝາກກອກ.
ສຸກມອມ
ກິນຄຳໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້ ທຳໃຈນະຄະ ດອກແຂວຊິນີ້ ມັກຫຼາຍກໍເອົາຫຼາຍ. ອັນນີ້ສົ້ມມົດແດງເນາະ ແຊບ
ໆ ພໍແລ້ວ.
ໃສ່ຫຼາຍໆ ລົດແຈ່ວ ເຂົາບອກວ່າມັນເຄັມ.
ເຄັມ.
ນີ້
ເປັນຍັງໄງຄະ?
ແຊບ ແລ້ວມັນຕ້ອງຍຳດົນໆກ່ອນ ຈັ່ງຊິບອກໄດ້ເດ້ ເພາະມັນທັນໄດ້ແຫຼະ. ມາເດີກິນເຂົ້າແລງຈ້ະ ແລ້ວກໍສົດຕົ້ມຮ້ອນໆ.
ຄືມັນລວກ.
ຕົ້ມອັນນີ້ແລ້ວປຸງເອງນະ ສະຫວັນເຮັດເອງເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາຊິບອກ <laughs> ຕັກສອງເທື່ອຍັງບໍ່ພໍຕອນ.
ບ່ວງເພິ່ນພຸ້ນ ບ່ວງ.
ແຊບ ເພາະລາວບໍ່ໄດ້ໃສ່ບີເນາະ. ເປັນຄົນທີ່ແບບວ່າ ຂົມນີ້ບໍ່ຄ່ອຍກິນເລີຍເນາະ. ແຈ່ວພງແຈ່ວເຜຍຂົມໆ ສະຫວັນບໍ່ກິນ. ມັນມີລົດຊາດ
ແກງກະດູກ ແກງຊີ້ນໃສ່ໄດ້.
ເອົາ ຄັນອ່ອມຍັງໜ້າກິນຢູ່.
ຂຶ້ນໄປທາງເອົາໂລດແຫຼະ ໄທສະຫວັນເຂົາໃສ່ນີ້ ແກງຊີ້ນ
ກິນດິບໆ ບໍ່ຄ່ອຍກິນ
ເນາະ. ບັດນີ້ຫາແຕ່ເຂົາເລີຍຕົບຊິ. ຕຳຊິໝໍ້ກໍຕຳໂຫອາໄສ
ເພາະມັນຫອມ.
ຈັກຫອມບໍ່ຊິ.
เบิดในเฮือนในซอนกินข้าวข้างซ้ายคนเดียวเลย
บ่คือหมู่
เกิดมาเพื่อแตกต่างจ้า
เมื่อวานนี่ หญิงแจ่มโทรมาหาเบิดมื้อ
คิดฮอดนะฮะเนาะ
เธอเธอ เธอไม่คิดฮอดเฮาทำไมไม่เห็นไม่มีใครมารับเราเลยเพิ่นว่า
อ้าวตัวบ่บอกเพิ่นเนาะ
เอาเนี่ย คือบ่โทรมาเราก็ท่าพวกเธออยู่นะไม่ เห็นมีใครมาเลยเพิ่นว่า
เช้าหน้าก่อน
ฉันไม่ได้อยู่บ้านห้วยม่วงนะฉันขึ้นมาบ้านแม่นาย
ถูก
อ๋อโผอยู่โผ
ก็ให้เขามาให้ไอ้เหลือแล้วเขามาส่งไปวันศุกร์แล้วมาส่งอยู่นี่ค่ะมันลง
ฉันมานอน ฉันมานอนเป็นเพื่อนแม่นาย
ไปบ่ฮอดแล้วมันไกลขี่รถจักร
หัว
ก็คืออาทิตย์ที่แล้วนี่น่ะ ได้ยินแต่อีแม่ว่าเพิ่นเป็นไข้เนาะสวรรค์เลยบ่ได้ไปเอา
เออเพิ่นก็
เออขยันไข่บ่เซาไผสิเอามาเนาะ
เฮาน่ะบ่ได้ถามมาแหละ
มาเพิ่นเล่นน้ำเล่นในหั้นเด้ย่าน
คงเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นไข้ ทำไมเธอไม่ถามเราบ้างว่าเราเป็นยังไง <laughs> โอ้เดี๋ยวขอโทษนะว่าจะเป็นอะไรเป็นจั่งใด เราอันหยังก็เพิ่นเว้าไทยเด้
เราเป็นไข้บ่
เราเป็นไข้เราเพิ่งหายเพิ่นว่า ไผก็สิรู้
แต่เพิ่นแชทมาหาน้องทำนะวะ ข้อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยากเขียนเฟซหรือเขียนว่าอีหยัง
เอออยากถามหาเพจสาวัน
เพลงเอื้อยวันชื่ออะไร
เออ เพิ่นถามอยู่
บักจ้อยมันผัดอ่านบ่ได้เนาะมันปึกแหมน้องทำนะพี่น้องเพิ่นก็เขียนเป็นตัวไทยนี่แหละมาแบบ เพลงเอื้อยวันชื่ออะไรอยู่ว่าซั่น เพิ่นก็ไปให้แม่เพิ่นอ่านได้แม่อ่านแล้วเพิ่นก็บ่ตอบมันบ่จักแนวสิตอบเพิ่นว่าเพิ่นก็ยกโป้ มันก็ยกมาอีกเพิ่นก็ยกโป้อีกมันก็ยกมันน่ะยกโป้มาอยู่สามเทื่อ ฉันทันก็ตอบเมื่อคืนนี้
มันก็สิว่าอะไรวะ
โคตรตลกเลยบักจอยนะ เพลงเอื้อยวันชื่ออะไร เจ้ามีเพลงติเอื้อยเพิ่นว่า
มันก็ตอบบ่จังแนวตอบเนาะ
ตลกแต่ละคน
ทิศหน้าซะก่อนแจ่มเอ้ยเออ
ถ้าเบิ่งทิศหน้าทุกคน
บอกเลย
เศร้าคักๆซะก่อนนะ
แชทมาเอง
อืม
เขียนมาเหรอหรือเอาเสียง
บ่
กินข้าวเด้อแจ่มเอ้ย
วีโอสิ วีโอสิวิง ลองโทรหาดู เดี๋ยวจะวิดีโอคอลหาน้องแจม
เพิ่นยกโป้มา เธอว่างไหม
โอ้ยเจ็บอ่ะ
เราจะโทรหาเธอแต่กลัวเธอไม่ว่างกลัวเธอทำเค้ก
อืมมันก็รู้จักอยู่ ทางเข้าบ้านเขานำบ่อยากจักแล้วคันอยู่นอกนะ
บ่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณ
คันอยู่ในนี่บ่มีสัญญาณ
บ่ได้
อยู่นอกก็บ่ค่อยอยากมีใจว่ามันอยู่สิ่ง
คือว่ามันสูงอยู่
ก็บ่ได้อะ ทุกคนก็ของใจเนาะ ว่าร้านนั้นเจ้าของโรงสีนั้นเป็นไผ
มีพวก
แบบว่าเป็นพี่น้องกันแบบใดหั้นนะแม่
เออ แม่ของแม่นายมันน่ะเป็นเอื้อยแม่เฮา เป็นเอื้อยแม่ใหญ่เฮา
นี่พี่น้อง
แม่เฮานี่
เป็นพี่น้องกันอย่าคืออัน
แต่เพิ่นเสียไปแล้วหั่นเด้
สวรรค์กับเบาแป๊บนี่ คือเบาแป๊บน่ะเป็นลูกของอ้ายอีแม่เฒ่า แต่ว่าน้องแจ่มน่ะก็เป็นหลานของอันลูกเอื้อยอีแม่เฒ่าเนาะ
แต่แม่นายของเพิ่นน่ะมันเสียแต่เหิง
เออ ก็คืออีแม่เฒ่าน่ะ ลาวมีทั้งเอื้อยทั้งอ้าย มีอ้ายก็ไปเอาอันแม่เฒ่าลีเนาะ ก็คือแม่เฒ่าติ๋นน่ะ แม่เฒ่าเบาแป๊บจ้า ก็เลยได้เป็นพี่น้องกันเนาะ แต่ว่าที่นี่เอื้อยก็ผู้คืออยู่บ้านห้วยม่วง ลาวเป็นอ้ายแน่นอนนะ คืออันพ่อปลาแหล่น่ะเป็นอ้าย
เป็นน้องของพ่อมันปลาแหล่
เออ นี่ๆ พ่อปลาแหล่น่ะเป็นอ้าย อ้ายหมู่เนาะ ต่อมาก็เป็นอันแม่เฒ่าน้องแจ่ม
แม่เฒ่าเนาะ แม่ใหญ่น้องแจ่มน่ะเป็นผู้ที่สอง
เออ ผู้ที่สอง ต่อมาก็เป็นแม่เฒ่ารวย แม่นบ่
ก็สิไล่ๆ ชุมนั้นก็เสียไปแล้ว
เท่านี้แล้วจ้ะ ก็คือเป็นลูกเอื้อยลูกน้องกันเนาะ แต่ว่าพ่อแม่เขาเจ้าบ่ได้พามา ทุกคนก็เลยสิบ่ค่อยเห็นเนาะ ความจริงก็เป็นพี่น้องกันอยู่ เขาอีแม่น่ะไปมาหาสู่แต่ยามมีเวียกเนาะ
เคยไป ของเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เฮาก็ไปก็แว่ แว่กันไปหากัน ไปมา เขานำบ่ค่อยมาดอก เขายาก
แล้วธุรกิจ
ยังเหลืออยู่สองคน บัดนี้สองไอ้น้องนะกับแม่สาวไก่เนี่ย ผู้อยู่บ้านหนองบะแงวนะ กับแม่เฒ่ากับแม่เฮา สองคนแค่นี้ก็หันเสีย
เหลือหันตายเบิดแล้วเนาะ เสียแล้ว เว้าภาษาบ้านเฮาก็ว่าตายอะไรพี่น้องเนาะ แล้วก็เหลือแม่เฒ่าพายคนหนึ่งอยู่บ้านดงมะแงวอยู่พู้น
อันนั้นน่ะยังชีวิต สองชีวิต
แล้วคือกันเนี่ยกับอีแม่เฒ่านะชาวบ้านวะ คือเป๊ะเลย อย่าคือเป๊ะ
ยังบ่ได้มาหากันเลยเป็นมิสมอ
แล้วไปกรุงเทพฯแล้วมาแล้วบ่
มาแล้ว
โอ้
บ่อยู่
เดี๋ยวบ้านลูก
อยากลงมาหาเอื้อย บ่มีผู้มาส่ง เขายาก
นะ ยาก
คันเฮาขึ้นไปเอานะได้ เฮาว่าบ่มีเวลาขึ้น อยากมาหาเอื้อย
มีโอกาสไปแล้ว เดี๋ยวแล้ว
จักยามใด
มันมี
โอ้ย ดูว่าแยงอยู่กินได้ มันลำบาก
ไผก็มีแต่ถาม เดี๋ยวซุมื้อนี้ก็ยังมีคอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆเนาะ บ่าวแป๊บเป็นลูกใคร
ลูกอ้ายอีแม่
เป็นพี่น้องกันได้ยังไง
อ้ายกับน้องมันก็เป็นพี่น้องค่ะ มันเหมือนผู้ไก่
บ่าวแป๊บเป็นลูกปาลีเนาะทุกคน ปาลีน่ะเป็นลูกของมันอ้ายอีแม่เฒ่า
พ่อของปาลีก็เป็นอ้ายอีแม่เฮา แม่ใหญ่เฮา
อยู่บ่
เจอ่อนหัวแดงนั่นก็พ่อของเจอ่อนหัวแดงนั่นก็เป็นน้องชายลอยชุดทอง แต่ตายไปแล้ว อันนี้ก็บ่ได้มาหากันดู
บ่ค่อยได้มาเนาะ
เป็นบางช่วง
ก็อยู่บ้านใกล้ๆกันนี่แหละยายอ่อนนะกะสาวอ่อนเนาะปกติสาวเอิ้นสาวอ่อน
ตอนเห็นดูก็จังเห็นดูตอนบ่เห็นก็บ่เห็นบ่ได้มาหากัน
แม่น อยู่ใกล้กันก็คันบ่มีเวียกก็บ่ได้หากันเด้
เงินไพศาลมัน
อยู่เฮือนไผเฮือนมัน แต่คัน แนวกินก็มันแทบก็เป็นคนละบ้านเนาะเราไปอยู่อีกบ้านหน่อยผู้ก็บ่ค่อยได้แบ่ง
ได้ซุ่มกันแต่พวกใกล้คือปลาแหล่ปลาลี่เท่านี้แหละ ถ้าอยู่ใกล้กันแล้วได้กินน้ำกัน
แม่นอยู่มันเอิ้นกันง่ายพี่น้อง
เอออยู่ไกลกันแล้วบ่ได้กิน ขอบอกเลยว่าบ่ได้กิน อยากเอิ้น โอ้ไปเฮ็ดหยังเฮ้ย
ไปสั่งเนาะ อยู่ใกล้กันแล้วเอิ้นรัดใส่กันกับพายกินข้าวมามันใกล้เนาะ คันสิพายจะขวมาอีกบ้านหนึงก็อยากอายคนเขาอะ ผู้อยู่ทางลุ่มเนาะ
ขี่รถแต่นแต่นแต่น
แต่กี้มูลหน้ากับอันเดียวกันเนาะแต่ว่าอีพ่อเฒ่าเราขายพ่อเฒ่าลอยน่ะ ไปได้อยู่พุ่น ก็เหลือแต่ในนี่กับ เหลือแต่ของลูกอีแม่เฒ่าบัด
ปกติเฮาบ่ได้มาอยู่นี่ซ้ำคันแม่นแม่เจ้าไก่บ่ขายนะนี่นะ
เนาะ
เออเฮาก็บ่ลายสายยาวแต่มายั่งอยู่นี่
ก็ดีอยู่นะพังนั้นอีก
ฉันเฮาก็อยู่บ้านเฮาเฮือนเฮาแล้วมันมีนาทงหนึ่งอยู่ลุ่ม
อยู่หน้าใต้เนาะ
เฮาก็ได้เฮ็ดนาตัวนั้น แม่เจ้าไก่ขายนี้เฮาก็เลยได้มาซื้อเอาในนี่ ก็เลยได้มาอยู่ใกล้กันนั่น ฉันก็อยู่คนละที่คือกัน
คันซั่นก็มีแต่สวรรค์อยู่บ้านผู้เดียว ก็อีแม่เพราะว่าลุงเลิศเราหมั่งเฮือนออกมาปลูกอยู่พี่เด้เขาสะวอนอิหยังก็อยู่พี่เบิด แต่อยู่บ้านมีนาทงหนึ่งก็ตกทงขายไปนะทุกคนตะกี้ก็เห็นอยู่พุ่นเนาะ
เฮือนเฮาประเทศแล้วเด้
อยู่พี่นะเอิ้นหน้าโคกแต่ก่อนนะ อยู่พุ่นนะมันอยู่ห้วยก็เอิ้นหน้าใต้ เห็นเฮือนแล้วเรียบร้อยก็ออกมาอยู่หน้าโคก
บ่อนไปหาเห็ดก่อพุ่นแหละนาห้วย
อีพ่อนะมาเฮ็ดนาอยู่พุ่นจักปีบ่
อีแซงน้อยจนใหญ่
หลายปีนะเฮ้ย
บ่มีใบโพธิ์ใบไฮบ่
มีแต่ไบโพล่า
จนมาเฒ่าน่ะเสีย เนาะ เมื่อเฒ่าเราเสียเฮาเฮ็ดนาอยู่แล้ว แซงน้อยเด้อยู่มันเสลาะมัน
พอจะมาอยู่มาท่านอีมาทางใหญ่จักปี
โอ้ก็หลายแล้ว แต่อีแสงเกิด โตก็จนเกิด
เป็นห้องใหญ่เอาเขาโรงเรียน
มึงน่ะจับไม้ย่างอ้อมเทียงมาเฒ่าเสียนะกี้นะ
เรายังหมันเนินอยู่มา
เฮา
เป็น
เฒ่า
บ่จื้อ
มึงย่าง
เอากำลังย่างไหมเขาเชื่อ
เฮาสั่งบักถ้ำไปดอก
อืม แซงใหญ่แล้วหูความเนี่ย
บ่จื้อแล้วโตซ้ำบักดูหั่นเด้ย่างแบบนั้นแหละหากะย่างบ่ทันหันจับมาย่างเลาะเถียง
เรื่อยๆนะ
บ่ทันได้ย่างเป็นตัวเอง
เฮาจือ
ไม่เท่าน้อยนี่เฮาจื้อเฮาใหญ่แฮงบ่
โอ้ยใหญ่ก็แห้ง
อืม
จนตกเถียงกับอีแพงหั่นเด้
แต่ตอนหูสึก
อืม
ใหญ่
ตกหัวคันใดน่ะ
โอ้ยจุดทำอีปุ้ย
ตกเถียงก็ดีแต่บ่ตายจ้ะเถียงเทิงน่ะนับเทื่อบ่คู่
ตก
เจ้าตกอยู่ในหันอีกนี่
ตกป่องในได้ในแจนั่นน่ะ
หน้าปะรวยนี่เด้
จักแม่นจักเทื่อ
อืม
หน้าปะรวยน่ะ
ตัวพามันเงือบเขาเงือบออกแล้วหยอกกันกับเฮานี่มันแลดเลย
เทื่อนึง ตีลังกา
สวัสดี
อยู่ในเทิงน่ะตกหลายเทื่อแฮงตอนซีวานเอาหามกระปูโลเฮาจื้อเลย
ห่วยแจ้งให้เนาะแจ้งไผแจ้งมันนะ
ซีวานก็อยู่ภาคนั้น ไปโละเสิงโป่ง
เฮาน่ะอยู่ตาราง
ลงทางกะติก
ยังดีที่บ่เสียโสมเห็นบ่อีหลักมันเสียโสม เล็กตะปูห้อยนี่ขาด
เนาะ
ขอบบ่แช่งน่ะแล้ว
แล้วก็เล่นบางลางลี่เด้เนาะ
อือ
เฮาแล่นออกไปในทางเลยตก <laughs> อีพ่อมาเอาฮะ จนแค้นหมดเลย
พวกนั้นว่าอยู่บ่ดี
เล่นกับ
แต่ก่อนน่ะบ่มีโทรศัพท์พี่น้องเนาะสิเว้าสู่ฟังซะดอก เล่นหมากลักลี่รุ่นเสาหลักนี่ก็ยังเล่นหมากลักลี่เนาะ เสาหลักลูกสาวใหญ่เจแหลนี่เพิ่นก็ได้หยิบขาผู้เด้
ขาตะปูเสียบขาบีแข้ง
ตกเถียงและเล็กตะปูห้อยค่ะ
หอยพะหอยบีแข้งเนาะ
นี่เด้ในนี่เฮา
อืม
ลิ้นกับอีคันต่ำเรา
อืม
หัวแตก
เออเฮาน่ะตกเถียงหลายเถื่องเฮาบ่เป็นหยังมีแต่แค้นซื่อๆบ่ได้มีบ่อนบาด
แต่ก็ตอนหนึ่งแม่เจ้าไปตั้งหน้ามันเฮาแล่นน้ำเจ้าได้อันเฮาลุกนั่นนี่ อันนั้นสิอับเฮานั่นนี่ โตสิอับเฮา กินข้าวต้ม
เหยียดน้ำแทงได้แทงแทงหน่อยนะ
เฮามีแต่ผ้าพันแต่กี้
ในโชคมามีดิ มันหยาดหลดมันเละไป
เออแหล่เข้าป่านะ
โอ้ยมันสะ
น่าจะนะ
ตีนไข่ยังลื่นแทง
ใครเนี่ยจะเฮาปลอดภัย
นี่เป็นแนวโฮม มากับแม่เธอแล้วมากับแม่เธอ
งานโลด
เฮาบ่ค่อยเป็นหยังบ่
อืม
แม่เป็นหยังคือได้พังเฮา
เบื่อเฮ็ด พังในกกกระดังง่าได้เตียงเทิงนะ
เบื่อเฮ็ดหรือเบื่อสบู่ เบื่อเฮ็ดหรอ
เฮ็ดหยังละหามาตอนโมงนะ แท้คือไม่เฮ็ดหยัง
เฮาทำได้นั่นน่ะ
หมูความแล้ว
ทำอีปุ้ย
จากของจากแม่หอกของแม่มัน
เดี๋ยวจะบ่ตายอีกค่ะ เพื่อสิยังมาเป็นคนอีพันหลายเติบ
เลี้ยงลูกก็ควรจะใหญ่เนาะเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนี่เป็นนั่น
คันใดทับในอันเที่ยงเทิงแล้วก็ถือคันใดทับอีก
อืม
คันใดบริผูกันเนาะมันไปเงอะมันออก มันก็ทับแต่ว่า
นอนทางไงเลยพี่น้องมันติ่งบ่ได้คันใดนะนะตะกี้นะ
ใครแล้วบุตรตาย
ของโตก็บ่อยู่ซื่อๆเนาะ
บัดเฮาใหญ่มาแล้วพอเฮาลงไปหาเบิ่งคันใดนะมึงนี่บ่เท่ากูตะกี้คือบ่ได้นักว่า
มันหนักเด้อ
อืม
ตะกี้น่ะนักแฮง แล้วก็เคยน้ำร้อนลวกอีกค่ะ
เฮาก็ถืกจัง
ลูกสาวป้าแพงนี่แหละเฮ็ดเนาะ เอื้อยแพงน่ะ
ถืกเบิดสาม
คือว่าขาอีแพงแฮงอันนั้นมันลืบแล้วบ่
เฮาน่ะหลัง
มันแล่นบ่หรือมันเฮ็ดจั่งใด
บ่จัก
เฮานอนอยู่เฮาไข้เพียงเนาะ
เฮาน่ะไห้เล่นลงไป กูบ่ขอไปปิด
โอเคจ้า สิได้ขออนุญาตลาแล้วเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อจ้า ไปแล้ว สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้า